ครับโยยไก่ครับโยยไก่ ซื้อไก่อันตามสายมาครับตลาดครับ150ตัวใหญ่บ่ครับพี่น้อง ครับผมรับชมครับสูตรโยยไก่ครับ นี่ครับ นี่ครับเครื่องมันครับ
เบิ่งเราเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง ชมเบิ่งเราเป็นตาแซ่บบ่ครับ น้ำลายไหลพุ่นล่ะครับผม เดี๋ยวเบิ่งครับผมการเฮ็ดครับรับชมไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ยเฉลยว่าแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง โอ้
หัวไก่บ่
ยบ่ธรรมดาครับว่าไก่มาหยาบคักหยาบเนี่ยครับพี่น้องเอ้ยไก่สามสาย
หัวไก่
ตัวใหญ่พร้อมครับซื้อมา150เลยครับพี่น้อง ไก่ตัวนี้ซื้อมา150ครับ ได้ฮอดเครื่องในพร้อมครับพี่น้อง
เอาที่ปัจจุบัน
หยาบก็หยาบโอ้ยไก่สามสายก็หยาบครับผม
อยู่ไม่กินเนาะ
ก็เลยมาต้ม
เอามืออื่นเขาก็กินเดียวเลยเด้อ
โยยแหละครับผม
อี
สูตรเฮ็ดคือพวกอ้ายพวกไส้เฮ็ดนะครับเห็นเพิ่นเฮ็ดคือเป็นตาแซ่บแท้ดอกเห็นพี่น้อยเห็นหลายๆท่านครับเฮ็ดเหมือนบ่ได้กินนำเพิ่นครับสอบถามผู้กินนำเพิ่นว่าแซ่บแซ่บว่าซั่นว่า ที่เพิ่นกินนำงานเหมือนครับเหมือนกินอิ่มเตียงก่อนตำบักเตียงอิ่มก่อนเลยบ่ได้กินนำเพิ่นครับ
ไก่สามสายครับไก่สามสาย โดยไก่ครับ ผีหน่วยครับ เกิดเนื้อแดงมากผีหน่วยครับ มันไม่ได้กินครับแต่เป็นฝีมือผม
เลยใส่สูตรของผมเองครับผมบัดนี้ครับ
ไก่หยาบ ไก่สามสายไก่หยาบ
ผมก็ปรุงเฮ็ดคือเพิ่นแหละครับต้มน้ำใส่หลายกว่าเพิ่นพร้อมพุ่นล่ะครับเครื่องปรุง รับชมไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยตะหลินเฟียดหลินเลี้ยวมาครับผม สมัยตะกี้นี่ บ่เคยคั่วไก่คั่วเป็ดกะคั่วได้ครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ <laughs> สมัยตะกี้บ่จับจักหน่อยครับมีแต่เมียเด้ครับมีแต่แฟนจับครับเดี๋ยวนี้หัดเฮ็ดครับผม
นี่ครับไก่สามสายไก่
<laughs> หัดเฮ็ดครับทำครับ
เนี่ยนี่ยังกิน
สรุปแล้วเฮ็ดเป็นย้อน เลี้ยวครับผม
เยอะอยู่ล้วนอยู่ตับแก้มตาได้แก้ว
Facebook ครับผม สร้างรายได้นำเพิ่นก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยครับผมบ่ผ่านจักเที่ยดอก
เออ
พวกเพิ่นก็ผ่านแล้วผู้เฮ็ดรุ่นก็ผ่านครับผมก็ยังทันได้ผ่านอยู่เพราะว่า
โอ้เดี๋ยว เนาะเงินเรามา
ลืมกดเพิ่นครับบางเพิ่นก็ว่าบ่ใส่เพลงครับผมใส่เพลงครับผม
ตลาดนี้ตลาด ใหญ่หน่อย
เพิ่นขอห้ามหลายผมอันใดขอห้ามหลายๆก็นำลงหมดผมครับ มุนอุ้ยปุ้ย
บ่แม่นงานเลยกินบ่ได้ บ่แม่นงานเลยกินบ่ได้
เอา ลงไปแล้วครับ ถึงเรียนเฟียดซื่อๆก็ยังเรียนแล้วครับพี่น้อง ซีเรียสหลายก็บ่ดีครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ มีหยังก็ลงไปคือเพิ่นว่าแหละครับผม ถ้าขอห้ามหลายผมก็ ห้ามหลายก็ผมก็เฮ็ดคือเก่าครับผมลงคือเก่าครับผม สิได้รายได้บ่รายได้ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเอ้ยจังได๋เฮาก็เล่น Facebook เนาะคิดว่าเฮาจังได๋เฮาก็เล่น Facebook นำเพิ่นคือเก่าล่ะครับแม่นบ่ครับพี่น้อง คิดว่าเป็นสีสันครับผม สีสันนำ Facebook ครับผม เลี้ยวนำหยังไปครับผมเห็นหน้าตากัน แต่ละมื้อไปตัวครับผมบ่พื้นคนไปแหน่ไปจังซั่นล่ะครับพี่น้อง คาถาก็นั่นไปครับผม แต่เศร้าก็เศร้าบ่ได้เด้ครับพี่น้อง เศร้าเขาก็หัวขวนครับ <laughs> อยากคนบ่พื้นครับก็เลยได้เฮ็ดต่อครับพี่น้องเอ้ย เอาครับผมเบิ่งไปเรื่อยครับพี่น้อง โหยไก่หยาบครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมเฉลยให้เบิ่งครับพี่น้องแซ่บบ่แซ่บก็ได้ตอนสุดท้ายหมดละเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
โยยไก่ โยยไก่
เครื่องปรุงมีหยังครับผม เพิ่นว่าหยังจะแซ่บใส่หมดครับผมพี่น้อง <laughs> อันใดเพิ่นใส่สูตรว่าใส่ซ้อนหนึ่งบ่ครับผมใส่สองซ้อนสามซ้อนครับพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งไปครับพี่น้อง
โยยไก่
ไก่มันหยาบครับหยาบเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย ต้มสามน้ำเลยครับพี่น้องต้มไก่ตัวนี้สามน้ำมันทันได้เซาหยาบอยู่ครับพี่น้อง ดึงกินแต่ละเที่ยนี่แขวจน ห่วยข้างกระไตจนสั่นครับพี่น้องเอ้ยไก่ตัวนี้
คนคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยาบครับหยาบเนี่ย มันต้องต้ม ห่วย ต้มหลายน้ำเลยครับจังสิผมว่าไก่ตัวนี้จังสิหยาบแล้วนี่แฟนผมยังต้มอยู่เลยครับ สรุปแล้วเว้าตรงรถพี่น้องเนาะ ไก่ที่ผมกินไปครับมันหยาบครับผมที่แรกนี่ผมซิมนี่แซ่บเลยครับผมไปใส่น้ำที่สามเลยครับพี่น้อง โอ้ยจางเกลียวเร็วเลยครับพี่น้อง โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวอันนี้นี่คือใส่เครื่องนี่บ่ธรรมดาเลยครับพี่น้องผมไปซิมเทื่อนึงครับ ซิมน้ำเบิ่งครับ กับตอนเบิ่งแต่ตอนมันก็หยาบนะครับแต่ซิมน้ำเดียวนะครับผมท่านนี่ใส่น้ำครั้งที่สองครับแซ่บอยู่ครับพี่น้อง ผมก็ว่าผู้หนึงเนี่ยแหละครับผมว่าแซ่บกว่าผู้อื่นพุ่นละว่ามัน ไปผมไปใส่น้ำที่สองเนี่ยครับ มันก็แห้งมันบ่ครับผมต้มมันก็แห้งครับผมแห้งแล้วก็เลยใส่น้ำเที่ยที่อันนั้นเลยซิมเบิ่งอันนั้นนะครับเลยซิมเบิ่งกัน เนื้อมันครับผมยำเนื้อเบิ่งว่ามาซิมเบิ่งมันก็หยาบอีกครับผมพี่น้องไก่ตัวนี้อันนี้เลยใส่น้ำครั้งที่สามครับผม ต้มใส่น้ำที่สามครับก็ยังหยาบอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยช่วยๆเฮ็ดแนวกินไก่หยาบอีกเศร้าๆโอ้ยหลับ เห็นแต่เพิ่นว่าเอาไก่หยาบมาต้มนึ่งน้ำปลามาต้มโดนๆโอ้ยบ่แม่นเลยครับมาอยู่จังซี่เพิ่งครั้งแรกในชีวิตเลยครับเห็นพวกเพิ่นเฮ็ดก็เลยเฮ็ดนำเพิ่นครับ โอ้บ่ไหวครับพี่น้องคนบ่เคยเฮ็ดเนาะครับพี่น้องนี่ครับผมนี่ผมเฮ็ดอยู่นี่ครับน้ำที่สองเด้อครับพี่น้องนี่ นี่น้อยก็ใส่น้ำที่สามครับ <laughs> เพิ่นเหลือเบิ่งท่าก็โลด <laughs> แซ่บคักแต่มากินแล้วบ่แซ่บพี่น้องนี่น้ำที่สามครับนี่ครับ น้ำที่สามผมใส่ครับแห้งคีนเลยครับเป็นบ่ครับผมนี่ ได้ใส่น้ำอีกครับพี่น้อง น้ำนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยจางคักจางเนี่ยครับอันนั้นนั่นน้ำเขามากเลยพุ่นละครับผมแล้วแม่นจางก็ได้ ว่ามันน้ำเขามากพุ่นละครับพี่น้องนี่ครับที่ซิมนี่น้ำ ที่ใส่น้ำที่สามเลยครับนี่ ยังหยาบอยู่ครับโอ้ยยังยกนิ้วอยู่ครับ <laughs> แต่จางเนี่ยครับพี่น้อง โอ้ยกินบัดนี้ครับพี่น้องบัดนี้คิดว่าแซ่บกินได้แต่ไข่ครับพี่น้องเอ้ยหญ้าผักไก่ตัวนี้ <laughs> จางเจียวเลียวอยู่ครับพี่น้องเอ้ยสรุปแล้วบ่แซ่บครับแฟนเลยไปปรุงใหม่ครับไปต้มใหม่เฮ็ดให้มันเปื่อยๆครับแต่กินรอบสองรอบเช้าครับตอนเช้าแล้วพี่น้อง ยำจนข้างไตครับอันแขวว่าสิออกพุ่นแล้วครับสั่นดืดๆพุ่นแล้วครับผมเอ้ยพี่น้อง รูปแล้วบ่แซ่บนะครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆประวุธครับผมจบข่าว แฟนปรุงใหม่ครับเฮ็ดใหม่ครับพี่น้อง